บรรยากาศบริเวณด่านพรมแดนแม่สอดเมียวดีวันนี้ยังคงเปิดบริการตามปกตินะครับโดยมีรายงานว่าในพื้นที่ไม่มีเสียงปืนและเสียงระเบิดจากการสู้รบต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 แล้วครับ
เปิดแล้วเปิดแล้วกัน
บรรยากาศที่บริเวณหน้าด่านพรมแดนไทย-เมียนมาบ้านริมเมยตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากยังคงมีชาวเมียนมาเดินทางข้ามไปมาและใช้เอกสารการเข้าเมืองเป็นหนังสือผ่านแดนตามปกตินะครับซึ่งบางคนบอกว่าพอเสียงปืนสงบลงก็รู้สึกนอนหลับได้สบายขึ้น หลังจากที่ก่อนหน้านี้ฝ่ายต่อต้านทหารเมียนมาซึ่งประกอบไปด้วยทหารสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ KNU กองกำลังปกป้องประชาชนหรือ PDF และทหารกะเหรี่ยงกลุ่มสันติภาพได้ยึดค่ายทหารเมียนมาเอาไว้ทั้งหมดพร้อมเข้าไปควบคุมตัวเมืองเวียวดีเอาไว้ มีรายงานว่ามีทหารเมียนมารวมทั้งครอบครัวได้มอบตัวต่อฝ่ายต่อต้านกว่า 600 คนทั้งหมดถูกควบคุมอยู่ในพื้นที่เมืองเฉวโกโกตรงข้ามบ้านวังแก้วตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดโดยในพื้นที่ไม่พบว่ามีเสียงดังคล้ายปืนหรือระเบิดมาต่อเนื่องเข้าสู่วันที่ 3 แล้วครับ